สวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับผมหลายคนอาจจะหยุดงานเช่นเคยครับวันนี้แอมก็ มีหนึ่งผลงานเพลงมาฝากเพื่อนๆชื่อเพลงว่าทนบ่ได้อ้ายกะทนลองฟังกันครับ มือถือยังมี เบอร์นี้อ้ายยังเมมไว้ แต่ไม่โทรไป กลัวใจแฟนน้องมองมัว ข้อความบ่ส่ง ตัดแล้วทุกความพันพัว ขังใจตัดตอนถอนตัว หลีกทางนับจากวันนี้ ให้น้องโชคดีพี่นี้รับเอาความมอง แพ้เกินเรียกร้อง ให้น้องคืนมาอีกที เข้าใจทุกอย่างเจ้าต้องการเส้นทางที่ดี เอาเถอะเพื่อคนรักพี่ ยินดีรับคำว่าเหงา ทน บ่ไหวหัวใจต้องทน มีเพียงรูปของหน้ามนอายเก็บไว้ข้างหัวใจเรา สู้ความคิดฮอดคอยถามคอยตอดคนเดียวเงาเงา เปิดอ่านข้อความของเจ้าเพื่อบรรเทาทุกอย่างในใจ บ่ทวงสิทธิ์ใด ซ่อนไว้ไม่ให้เธอเห็น ขอเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ของคนใจร้าย เรื่องราวเก่าๆฝากค้างเอาไว้จนตายเพื่อความสุขของแฟนอายทนบ่ได้ หัวใจต้อง ทน